คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นวันดีๆค่ะคณะผู้บริหารพร้อมทีมงานสำนักข่าวไทยอสมท ร่วมพิธีสักการะหลวงพ่อดำและพระพรหมในโอกาสครบรอบ 48 ปีสำนักข่าวไทยนี่ 48 ปีแล้วนะเราทำงานครบ 48 ปีหรือยังคะ น่าจะยังไม่ถึงนะแต่ว่ายาวนานมากจริงๆนะคะและพร้อมรับมือการแข่งขันและเปลี่ยนแปลงในแวดวงสื่อค่ะในโอกาสครบรอบ 48 ปีก้าวสู่ปีที่ 49 ของสำนักข่าวไทยบมจ.อสมท เช้าวันนี้ถือฤกษ์ดีนะคะ 9:09 น.นายผาติยุทธใจสว่างรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการใหญ่บมจ.อสมท นายณัฐพงษ์ภัทรพงศ์ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สำนักข่าวไทยคณะผู้บริหารพร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมพิธีสักการะหลวงพ่อดำและพระพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพของชาวสำนักข่าวไทยหลังจากนั้นได้เยี่ยมชมห้องผลิตรายการต่างๆบนแพลตฟอร์มออนไลน์โดยกองบรรณาธิการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ
โดยนายผาติยุทธนะครับกล่าวว่าท่ามกลางการแข่งขันที่สูงมากของสมรภูมิสื่อสารมวลชนในปัจจุบันหลายสำนักได้รับผลกระทบในหลายแง่มุมสำนักข่าวไทยเองก็เช่นกันครับแต่ด้วยศักยภาพของทีมงานทีมข่าวที่พร้อมรับปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงและแข่งขันกันในสนามข่าวโดยหลักการทำงานนำเสนอข่าวสารยังคงต้องเน้นเนื้อหาสาระที่เข้มข้นในทุกช่วงข่าวที่สำคัญคือยังคงยึดนำเสนอข้อเท็จจริงอย่างเป็นกลางไม่นำเสนอข้อมูลข่าวใส่ความเห็นที่เป็นการชี้นำเน้นสร้างความเข้าใจไม่สร้างความขัดแย้งโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่อ่อนไหวในสังคมรวมถึงเดินหน้าพัฒนาคอนเทนต์ที่หลากหลายครับเพื่อให้เกิดความเข้มแข็งของทุกแพลตฟอร์มทั้งโทรทัศน์ออนไลน์และวิทยุยึดมั่นในหลักการวิชาชีพเป็นกลางน่าเชื่อถือมืออาชีพครับ
เรากล้ายืนยันว่า สำนักข่าวไทยเนี่ยยังคงเป็นสื่อหลักของประเทศในการนำเสนอข่าวในทุกมิตินะครับ ผลดีผลเสียสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับในอนาคตต่อไปไม่ว่าเราจะพัฒนาในรูปแบบของการนำเสนอข่าวในลักษณะไหนนะครับก็ขอให้ยืนหยัดในเรื่องของความเป็นมืออาชีพความเป็นกลางนะครับสิ่งที่จะเพิ่มเติมสำนักข่าวไทยก็คือว่า ทุกวันนี้เนี่ยข่าวสารที่มีมากนะครับหลายๆสื่อ เกิดขึ้นนะครับก็สำนักข่าวไทยก็ต้องพัฒนานะครับแล้วก็สร้างความรวดเร็วนะครับในการนำเสนอข่าวแต่ในสิ่งที่เราจะต้องไม่ละเลยก็คือว่าข้อเท็จจริงต้องถูกต้องนะครับแล้วก็ไม่บิดเบือนครับผม
สำหรับสำนักข่าวไทยนะครับก่อตั้งขึ้นในวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2520 ครับถือเป็นสำนักข่าวแห่งแรกของประเทศไทยนะนำเสนอข่าวสารออกอากาศทั้งทางวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์สื่ออิเล็กทรอนิกส์และสื่อออนไลน์ทั้งข่าวในประเทศจาก 77 จังหวัดทั่วประเทศตลอดจนนำข้อมูลข่าวสารแลกเปลี่ยนกับกลุ่มความร่วมมือในต่างประเทศสู่นานาประเทศทั่วโลกด้วยครับ
ค่ะ